สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับเกม คุณยาย Granny
อ้า เอ้ย จื้อ เฮ้ย อ่า ชื่อไอ้แสบตา อ้าแสบตา เฮ้ย อ้า แข็งเอื้อ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะเจ้าเด็กดื้อ ปล่อยฉันไป ไม่งั้นฉันจะกระบองทุบหัวแก นี่แน่
ห้าวิธีหยุดคุณยาย Granny ไปดูเลยนะครับว่าวิธีที่จะหยุดคุณยาย Granny นั้นทำยังไงนะไปดูเลยวันที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่ง ปืนลูกซอง
เอ้ย เราต้องตามหาปืนลูกซองกันก่อนนะ ว่าแต่ว่าปืนลูกซองเนี่ยมันใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เปิดประตูออกไป ไม่มีใครนะ คุณยายอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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 เสียงกระดิ่ง ไม่มีอะไร
เราก็ เดินต่อไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
เราจะไปหาชิ้นส่วน
ปืนลูกซองกัน ไปดูซิว่าปืนลูกซองเนี่ย จะใช้หยุดคุณยายได้จริงหรือเปล่านะ แต่แรกที่เราก็ต้องหา ดูซิว่าเราจะเจออะไร เฮ้ย อยู่นี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะทุกคนในนี้แน่เลย เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งชิ้น นี่ไง ท้ายปืนนะ
เฮ้ยเสียงคุณยาย เราเจอหนึ่งชิ้นแล้วเร็วๆๆเรารีบไปต่อก่อน ปืนลูกซองเนี่ย จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะทุกคนเราต้องต่อให้ครบเราจะสามารถใช้ปืนลูกซองได้ ไปเลย
นี่ไง แบบแปลนปืนลูกซองชิ้นที่หนึ่งเรียบร้อย เหลืออีกสองชิ้น
เฮ้ย เสียงคุณยายอะ อยู่ในนี้หรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไง ไกปืนชิ้นที่สอง ใส่เข้าไปแล้ว
เหลืออีกชิ้นสุดท้าย ฮึบ ชิ้นสุดท้ายมาแล้ว เร็วๆๆเราเอาไปใส่ ในแบบแปลนปืนลูกซองของเราเราก็จะได้ครบแล้ว สำหรับปืนลูกซอง คุณยายอยู่ไหนกันเนี่ย เราเอา ชิ้นสุดท้ายไปใส่ก่อนนะ เรียบร้อยได้แล้วช็อตกัน เราก็จะ หยิบออกมาใช้เลยอย่าลืมใส่ลูกนะทุกคน เรียบร้อยสามารถยิงได้หนึ่งนัด ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยคุณยายมา ยาย ยาย วัดมา นี่ไง เป็นยังไงล่ะ ยายอย่ามายุ่งกับผมนี่ไง บอกแล้วยาย อันดับที่สอง หน้าไม้ลูกดอกยาสลบ ก่อนที่เราจะไปเอาหน้าไม้เราก็ต้องมีกุญแจกันก่อนนะ เพราะว่าเราต้องใช้เปิดเอาหน้าไม้ลูกดอกของเรา นี่ไง นี่ไงได้แล้ว แล้วก็เอาลูกดอกยาสลบเข้ามานะใส่ในปืนของเราหน้าไม้ของเรา เฮ้ย คุณยายอยู่ไหนอะเฮ้ยคุณยายเฮ้ยหนีหนีก่อนเร็วเฮ้ย เราเราจะยังไม่ยิงนะ เราก็จะหลอกล่อคุณยายกันนะเฮ้ยนะเฮ้ยคุณยายไปทางนี้ผมจะไปด้วยกัน คุณยายเฮ้ย เก่งจริงคุณยายก็มาให้ทันสินี่ไง นี่ไง นี่ไง เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไปดีกว่านี่ไงคุณยายเจอสักทีเถอะเอ้ย อะ อะ เอ้ย เป็นยังไงล่ะคุณยาย อยากนอนก็ไม่บอกเจอลูกดอกยาสลบเป็นไง อันดับที่สามสเปรย์ อันดับแรกเราก็ต้องหารีโมทคอนโทรลให้เจอก่อนนะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมา กดรีโมทที่หน้าห้อง ห้องนี้เอง กดเลยเปิดแล้ว นี่ไง นี่ไงสเปรย์ของเรา ขวดสีเหลืองๆนี่แหละ เสร็จแล้วเราก็รอคุณยายมานะ จากนั้น เราก็จะฉีด ใส่หน้าคุณยายเลย ไปดูกันซิว่าเป็นยังไงนะ เฮ้ย คุณยายเฮ้ยคุณยายนี่ไงเอ้ยไอ้แสบตาเอ้ยไปดีกว่าเฮ้ยคุณยายแสบตาด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย คุณยายแสบตาเอ้ยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ว่าแสบตาหมดเลย เอ๊ะฮะ ใครมาฉีดอะไรก็ไม่รู้อ่ะฉันแสบตาหมดเลยเฮ้ยเราก็ระวังด้วยนะ เฮ้ยคุณยายไปแล้ว เฮ้ยมาแล้วคุณยายมาแล้วสเปรย์พ่นไป เป็นไง อ่า แสบตามากเลยใครไม่รู้เอาอะไรมาฉีดใส่ยาย เออ
คุณยายไปแล้วทุกคนแต่ว่ามีกับดักอยู่ตรงนี้ เราจะแอบๆค่อยๆไปแล้วกันนะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยคุณยายมาเฮ้ยเฮ้ยคุณยายมาได้ไงเอ้ยนี่ไงไอ้ สเปรย์อะไรเนี่ย
นี่ ถึงแม้ว่าคุณยายจะมองไม่เห็น แต่คุณยายก็ยังได้ยินเสียงเราอยู่นะทุกคน
เฮ้ยเอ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 ้ยนี่ไงสเปรย์ เอ้ยใครฉีดอะไรทั้งวันเลยเนี่ยฉันน่ะปวดหัวมากเลย
ตามคุณยายไปนะทุกคน
เฮ้ย นี่ไง นี่ไงคุณยายอย่านะผมไม่จะอ้า อ้าเอ้ย
อันดับที่สี่ แผ่นแช่แข็ง การที่เราจะไปเอาแผ่นแช่แข็งนะทุกคนเราต้องมีปืนลูกซองหรือไม่ก็ หน้าไม้ลูกดอกยาสลบนะทุกคน ที่เราเอามาตอนนี้ก็คือว่าเป็นหน้าไม้ลูกดอกยาสลบนะเราก็จะมาห้อง ห้องนี้นี่ไง แล้วก็ยิงไปที่สีแดงๆนั้น
ยิงไปเลย
นี่ไง เป็นการปลดล็อกประตูนะทุกคน เท่านี้เราก็จะได้ แผ่นแช่แข็งมาใช้แล้ว เดี๋ยวเราไปลองใช้กันนะว่า
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมก็หลอกคนลูด ไปดีกว่าห้องนี้น่ากลัว สำหรับแผ่นแช่แข็งเนี่ยเราก็จะโยนลงไปแล้วก็ให้คุณยายเหยียบนะ
นี่ไงไอ้ คุณยาย ยังไม่ทันจะโยนเลย
เอาใหม่นะทุกคน เมื่อกี้นี้ เจอคุณยายมาดักรอเลยนะทุกคนเราโยนไม่ทัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าแผ่นแช่แข็งเนี่ย
ทำงานยังไง
ไป
เฮ้ยคุณยายอยู่ไหนอะ เฮ้ยคุณยายอยู่นี่หรือ
เปล่า
นี่ไงทุกคน
เสียงคุณยายเสียงคุณยายมาแล้วเราจะวางแผ่นแช่แข็งไว้ตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยคุณยายมาแล้วอ้า แข็งโอ้โห หูยแผ่นแช่แข็งอันตรายมากเลยอะ
คุณยายหัวขาดหมดเลย
ทุกคน เอ้ยคำเตือนนะทุกคน
ห้ามมาเหยียบแผ่นแช่แข็งที่เราวางเอาไว้ไม่งั้นเราก็จะแข็ง แข็งแบบนี้เลย แล้วก็ห้ามโยนแบบใกล้ๆนะ
ไอ้คุณยาย
อันดับที่ห้าสุดท้าย ขังคุณยาย นี่ไงทุกคนเราจะล่อคุณยายมาในห้องห้องนี้นะ เหมือนว่า เป็นห้อง อบซาวน่าหรือเปล่า เราก็จะล่อคุณยายเข้ามาในห้องนี้แล้วเราก็จะขังคุณยาย นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณยายเข้าไปแล้วเปิดประตูไปเร็วปิดประตูไว้ ปึ๊บใส่ขังนี่ไงคุณยายเข้าไปแล้ว แล้วก็ออนสวิตช์เลยนะ ข้างในนี้ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศหรือเปล่าไม่รู้ก็จะทำให้คุณยายหมดสตินั่นเอง
อ้ายเฮ้ยใครจับมาฉันมาขังในนี้เนี่ย ปล่อยปล่อยฉันออกไปนะ
นี่ไงเปิดดูสิ คุณยายสลบไปแล้วนะทุกคนเป็นยังไงล่ะกับห้าอันดับ วิธีการ หยุดคุณยายชอบวิธีไหนก็ไปใช้กันได้เลยนะทุกคน แต่ตอนนี้เราโดนคุณยายจับมา ปล่อยผมไปเถอะคุณยายผมล้อเล่น แกคิดว่าแกเล่นอยู่กับใคร แกคิดว่าแก จะหยุดฉันได้เหรอ ฉันคือ ยาย Granny นี่ไงลงไปเอ้ย ไม่น่าเลย